ดู ใบบัวเกาหลีครับผมนี่ เหมือน ไอ้อะไรนะเหมือน ใบบัวบ้านเราเลยนี่ ผมจะหักให้ดู เป็นใยยังไง นี่เลย เป็นใยไง กินได้นะครับเนี่ยไอใบบัวบ้านเราครับนี่แต่ แบบอันเนี้ยเขาจะเป็นใบบัวบกนะครับ มันไม่ได้อยู่กับ อยู่ตามบ่อตามไรนะครับผม ใบจะเป็นแบบเนี้ย นี่ไง ยันละเนี่ย ปักนี่แล้วก็จะรูดไงเหมือนเลยเนี่ยกินได้นะครับ เนี่ย คนเกาหลีเขาก็เอาไปกินกัน เต็มเลยเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดู นี่ครับเต็มเลยเนี่ย เนี่ย ใบบัว นี่ถางหญ้าครับผมถางหญ้าทำความสะอาดรอบบ้าน นี่ครับ ของเฒ่าแก่ พี่น้องของเฒ่าแก่ครับ ก็เลยไม่เห็นใบก็เลยเอามา ให้ทุกคนดูนะครับผมนี่จะเป็นลักษณะเนี้ย นี่เยอะเลยครับผมฟันทิ้งไปเยอะแล้วเนี่ย เฒ่าแก่บอกให้ฟันทิ้ง <laughs> ก็ไม่รู้ว่าบอกว่าตรงนี้ฟันทิ้งให้หมดเลยนะเนี่ยต้นนี้ก็ลูกไม่ออกอะฟันทิ้งหมดเลยนี่ จากนี้ไปนู่นต้นไม้ต้นนู้นก็ฟันทิ้งนะครับ ตรงนู้น ฟันทิ้งหมดละ ตอนนี้ก็เวลา ตอนนี้ก็บ่าย 3 ฝ่าแล้วครับ เดี๋ยว5 โมงก็ได้เลิกงานแล้ว เนี่ยฟันทิ้งไปเยอะเลย นี่ไงใบบัว ไม่รู้ภาษาเกาหลีเขาเรียกอะไรครับเนี่ยผมก็ลืมเนาะ นี่ไง มีแต่ต้นใหญ่ๆ นี่ เป็นลักษณะอย่างนี้ เยอะเลย กินได้นะครับ ฟันทิ้งเลย ฟันทิ้งเลยครับ เยอะแยะเลย ฟันทิ้งอย่างเดียว